สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าว Breaking News พบกับดิฉัน นางสาวศศิตา เซ๊ะและสมาชิกในทีมของดิฉันประกอบด้วย 1. นายนภัสดลได้รูป 2. นายภูษิตอรุณเรือง 3. นายฟีนิกซ์ ปาลาเร่และ 4. นางสาวปูชิตา จังหวัดมุนีค่ะ และวันนี้พวกเราก็จะพาทุกท่านมาสำรวจดาวเลสในระบบเคอร์บอลโดยใช้ยาน Orbitnaut 1 และ 2 ค่ะ และต่อไปก็จะเป็นการแถลงการของท่านนายก ขอเรียนเชิญพลโทนภัสดลได้รูปค่ะ
ครับจากสถานการณ์ที่เคอร์บินของเรานั้นจะต้องพบเจอกับจุดจบจากการขยายตัวของดวงอาทิตย์ในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้า ได้สร้างความกังวลใจให้กับผมเป็นอย่างมากครับ เมื่อดวงอาทิตย์ใช้ไฮโดรเจนที่แกนกลางจนหมดไปโดยศูนย์กลางของดาวจะยุบตัวลงและเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ด้านนอกของดาวทำให้ดวงอาทิตย์ขยายใหญ่ขึ้นเป็นดาวยักษ์แดงครับและเกิดการกลืนดาวเคราะห์บางดวงที่โคจรอยู่ใกล้ๆกับตัวมันครับซึ่งดาวเคราะห์ชั้นในทุกดวงในระบบเคอร์บอลรวมไปถึงดาวเคอร์บินครับ และด้วยเหตุนี้บวกกับความต้องการที่จะสำรวจดาวที่คาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่ได้ในอนาคตกระผมจึงได้จัดทำโครงการ New Home และจัดตั้งทีมนักวิจัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการสำรวจและเก็บตัวอย่างต่างๆบนดาวเลชและส่งข้อมูลกลับมายังดาวเคอร์บินและเนื่องในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญทีมนักวิจัยทุกๆท่านครับ
ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินการนะคะ เริ่มแรกเราจะนำจรวดขึ้นบิน ปรับวงโคจรให้โคจรรอบเคอร์บิน แล้วก็ปรับวงโคจรให้โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้โดยวิธีฮอปแมนค่ะ ปรับไปเรื่อยๆ จนถึงดาวจูน เมื่อมาถึงใกล้ดาวแล้วก็จะลดความเร็วลงให้โคจรรอบดาวจูนได้ จากนั้นก็ควบคุมวงโคจรของเราให้ transfer ลงบนดาวเรดพอดี แล้วลดความเร็วให้โคจรรอบดาวต่อ แล้วก็ต่อมานะคะ ลดความเร็วลงเรื่อยๆ จนสามารถลงจอดบนดาวได้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกสำรวจดาวเลสหรอคะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าดาวเลนะครับเป็นดาวบริวารที่ 3 ของดาวเคราะห์จูนอยู่ในระบบเคอร์บอลจากการศึกษาค้นพบว่าดาวเลครับเป็นดาวบริวารดวงเดียวในระบบที่มีบรรยากาศทำให้เป็นเพียงดาวดวงเดียวนะครับที่บรรยากาศหนาแน่นเพียงพอจะรองรับแหล่งน้ำบนพื้นผิวให้สามารถคงรูปเป็นของเหลวได้บรรยากาศของดาวดวงนี้นะครับมีแก๊สออกซิเจนเป็นองค์ประกอบทำให้สามารถใช้ในการหายใจได้เครื่องยนต์ไอพ่นสามารถทำงานได้และสามารถทำปฏิกิริยากับตัวมันเองเพื่อสร้างแก๊สโอโซนได้ด้วย ชั้นนอกของดาวเลสนะครับประกอบด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สไนโตรเจนจำนวนมากคล้ายกับบรรยากาศของดาวเคอร์บินของเราเลย มีน้ำปริมาณมากในระบบแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะปกคลุมไปด้วยน้ำแต่ว่าดาวเลสก็ยังมีเกาะหินและก็ทรายจำนวนมาก อุณหภูมิของพื้นผิวดวงดาวค่อนข้างอุ่น มีอุณหภูมิระดับน้ำทะเลเฉลี่ยประมาณ 9 องศาเซลเซียส และคาดว่านะครับยังสามารถพบสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้ได้อีกด้วยครับ
ถ้างั้นทางทีมนักวิจัยได้มีการออกแบบยานอวกาศที่จะใช้ยังไงบ้างคะ สามารถชี้แจงให้ประชาชนทางบ้านฟังได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับงบประมาณที่ใช้นะคะ จะใช้งบประมาณไป 1.6 หมื่นล้านบาทค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนประกอบของยาน Orbitnaut 1 นะคะ ซึ่ง Orbitnaut 1 เราจะทำการควบคุมด้วยรีโมทจาก Kerbin ค่ะ ส่วน Orbitnaut 2 นะคะ จะทำการควบคุมโดยนักบินอวกาศภายในตัวยานค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย ถ้างั้นขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องใช้ยานอวกาศถึง2ลำด้วยกัน
ผมจะมาขอตอบคำถามนี้เองนะครับ โดยเราจะเริ่มจากยาน Orbitnaut 1นะครับ โดยยาน Orbitnaut 1เนี่ยเริ่มแรกเราจะใช้ Solid Booster Rocket ในการออกจากโลกนะครับ และเมื่อออกจากโลกแล้วเนี่ยเราจะใช้ Liquid Booster ในการโคจรรอบโลกนะครับ เมื่อยานนี้สามารถโคจรรอบโลกได้แล้วเนี่ยเราก็จะรอให้โลกอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมกับดาวจูนในการทำ Hohmann Transfer นะครับ เมื่อยานเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการทำ Hohmann Transfer แล้ว เราก็จะเร่งเครื่องทำ Hohmann Transfer ให้มันตกลงบนดาวจูนครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะรอเวลาจนกว่ายานของเราเนี่ยจะไปตกลงบนจะไปเข้าสู่สนามโน้มถ่วงของดาวจูนนะครับ เมื่อยานของเราเข้าสู่จุดใกล้ที่สุดบนดาวจูนแล้วเนี่ยเราก็จะลดความเร็วลงให้เราสามารถโคจรรอบดาวจูนได้ครับ และเมื่อเราโคจรรอบดาวจูนได้แล้วเนี่ยเราก็จะลดความเร็วลงอีกครั้งหนึ่งให้มันเข้าใกล้กับสนามโน้มให้วงโคจรของเราเข้าใกล้สนามโน้มถ่วงของดาวเลสนะครับ เมื่อเราเข้าใกล้สนามโน้มถ่วงของดาวเลสแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็บินโฉบดาวเลสไปครับทำให้เราเนี่ยตกลงบนชั้นบรรยากาศของดาวเลสครับจากนั้นยานของเราก็จะเผาไหม้แล้วก็ระเบิดลงบนชั้นบรรยากาศของดาวเลสครับ จากนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วว่ายานเมื่อดาวเลสเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เราก็จะส่งยาน Orbitnaut 2เข้าไปครับ โดยการส่งยาน Orbitnaut 2เนี่ยจะเหมือนกับยาน Orbitnaut 1ครับแต่แตกต่างตรงที่ว่าขั้นตอนหลังจากขั้นตอนการเข้าสู่สนามโน้มถ่วงของดาวจูนนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆลดความเร็วลงให้มันไม่ระเบิดบนชั้นบรรยากาศครับแล้วจากนั้นเราก็จะควบคุมให้ตกลงบนดาวเลสครับ พร้อมกับนักบินอวกาศ2คนลงขึ้นไปปักธงลงบนดาวเลสครับ สุดท้ายผมขออนุญาตจบโครงการเพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ว่า ถ้าคนไทยคิดทำอะไรก็ทำได้ครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่มีความน่าสนใจมากๆในวันนี้ ขอขอบคุณท่านนายกและทีมนักวิจัยทุกๆท่านเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ